ค่ะ บอกมาเล่นน้ำกับน้องเฌอแตมไหมคะร้อนกันไหมคะวันนี้
นอนแบบนี้ได้เปล่า
ได้เลยอะตาม
พี่แหม่มแหม่มบอกว่าป๊าป๊าอยู่ไหน พี่แหม่มแหม่มเหรอคะ แหม่มแหม่ม พี่แหม่มแหม่มป๊า ป๊าป๊าคุยกับมาอยู่ ว่ายค่อยๆว่า
ค่ะ
แหม่มแหม่มเขาบอกว่า
ติดติดตามแล้วตอนนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แบมแบมก่อนแล้วพี่แบมแบมติดตามขอบคุณนะคะ
เอ้ย พี่แหม่มแหม่ม
นี่น้องตามขอบคุณพี่ก่อน
พี่แหม่มแหม่มเขาบอกว่าป๊าอยู่ไหน
พี่แบมแบมลูกแบมแบมขอบคุณค่ะ
พี่แหม่มแหม่ม
ขอบคุณค่ะ love you พี่ยัง love you พี่ยังลูก
ป๊า
วันนี้ love you พี่ยัง มี mini heart จากคะน้องเชอ วันนี้ส่ง mini heart ให้พี่ยังจุ๊บจุ๊บ
นี่หา เดี๋ยวอยู่เขาส่งแล้วอยู่กับโมมิหามาให้
โอ้ โอ้ยค่ะพี่แบมแบมขอบคุณมากนะคะพี่แบมแบม ไว้เข้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะพี่แบมแบม
ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ตอนเย็นถ่ายกี่โมงคะ น่าจะประมาณ6 โมงค่ะ กินข้าวกลางวันกันหรือยังคะเนี่ย มีใครเล่นสระน้ำแบบน้องเฌอแตมบ้างคะตอนนี้
ทั้งวันและคืนจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวสอง สามสี่ครั้ง มีแรงเป็นไปคือกัน เพื่อก็อยากมีแรงเป็นไป
โอ้พี่มาแล้วจ้า
เราจะรับ ทั้งวัน
หายดีแล้วใช่ไหมคะพี่ใบเตย
ไป เพื่อจะรับ
น้องเฌอแตมถามพี่ใบเตยหายดีหรือยังคะ
ให้แท้วันไหนเราจะรับเราจะรับทั้งวันและคืนจะไป
อืม
นาฬิกาลำสองสามสี่ครั้งครูก็อยาก มีแรง
<laughs> ไม่มีค่ะช่วงนี้ก็
เป็นไป
พี่ใบเตยเขาอกหักลูกบอกพี่ใบเตยไม่เป็นไรนะคะสู้ๆน้องเฌอแตมทำมือให้พี่ใบเตยสู้ๆก่อนค่ะ
จะไป เราจะรับ ให้แท้วันไหน
น้องเฌอแตมน้องเฌอแตมจ๋าบอกพี่ใบเตยสู้ๆยังคะ
เราจะรับ
ทำนิ้วให้พี่ใบเตยด้วยสู้ๆค่ะ
คือจะไปพวกเราจะรับให้แท้วันไหนพวกเราจะรับเราจะรับทั้งวันและคืนจะไป
โอ้โห ลืมถามว่าน้องอายุ เท่าไหร่ใช่ไหมคะน้องเฌอแตมใช่ไหมน้องเฌอแตมอายุ4 ขวบค่ะพี่แบมแบม
4 ขวบ อายุกี่ขวบ
4 ขวบค่ะ อืมตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอคะ
และพี่กี่ขวบคะ
อ๋อแล้วพี่กี่ขวบโอ
พี่บ้อกว่าพี่11 ขวบ
โอ้11ขวบเลยเหรอคะตอบแทนพี่อีก อืมขอบคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์ อีโมจิขอบคุณมากๆค่ะโอ้ยพี่
พี่เขาบอก
mini heart มาเต็มเลยขอบคุณค่ะหัวใจรัวๆเลยค่ะ
พี่เขาบอก พี่เขาบอกพี่เขาบอกว่าพี่อยากกินบรอกโคลี่
ค่ะ อ๋อแล้วสแตมอยากชอบกินบรอกโคลีใช่ไหมคะ
บรอกโคลี่
น้องน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะพี่แบมแบมก็น่ารักมากเลยค่ะน้องชแตมขอบคุณพี่ก่อนลูก
บ ล็อกโคลี่ เหมือนเจ้าบ้องไง
น้องชแตมเขาไม่ใช่บ้องแบวลูกบ้องแบวเมื่อคืนนี้ไงเมื่อคืน ใครมาทันน้องชแตม รีวิวตุ๊กตาในห้องตัวเองให้ดูมั้งคะพี่น้องชแตมขอบคุณพี่ก่อน
ป้าเอาอะไรมา
อะไรนะคะ
ป้าเอาอะไรมา
ป้าเอาอะไรมาคะดูลองดูค่ะ
ดูสิคะพี่ ได้
ว้าวป๊าป๊ามีเซอร์ไพรส์มาให้
ได้
วู้ <laughs> บุ้ง โอ้ลูกโป่งลูกใหญ่เลย น้องน่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณนะช่วงนี้ทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนไม่เข้าใจอ๋อ ค่ะโอ้ยรัวๆเลย พี่ถามว่าเล่นเย็นไหมคะน้องชแตมเย็นไหมลูก
เย็นค่ะ
เย็นค่ะสดชื่นโอ้ยอุ้มไหวแล้วค่ะลูกอุ้มไม่ไหว
ใช่นะ
อืม
เอาลากมาแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
เหมือนถุงโจรไง
อืม
โจรชอบมีแบบนี้แหละ
อ๋อจ้าไม่เป็นไรค่ะพี่ใบเตย
โจรเขามีอันหนักๆ
คุยกันดีๆนะคะ อืม วันนี้พี่ๆได้ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ?